ครับ สวัสดีครับ ผมจักรพันธ์วีรพันธ์ครับ วันนี้เจอกันอีกกับ EP 3 นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ speed shutter นะครับ ว่า speed shutter นั้น มีความสำคัญอะไรบ้างเกี่ยวกับกล้องถ่ายรูปนะครับ ระบบการถ่ายรูปเป็นโหมดที่พวกนัก ถ่ายภาพกีฬาหรือนักถ่ายภาพ ทั่วๆไปที่ต้องใช้ครับ เช่นการถ่าย ภาพฟุตบอล กีฬาในร่มนะครับ กีฬา นอกร่มนะครับ แล้วก็ ธรรมชาตินะครับ แล้วก็มอเตอร์สปอร์ตนะครับ นักถ่ายภาพน่าจะรู้ว่า โหมดนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ โหมดนี้ผมก็จะเป็นแบบในแบบส่วนแบบตัวผมก็จะเขียนว่า หยุด หัวใจไว้ที่เธอนะครับ โหมดนี้นะครับก็คือ จะอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนที่จะเจอรูปที่ผมไปถ่ายมานะครับ ครับโหมด speed shutter นะครับ speed shutter ก็จะมีตั้งแต่ ต่ำสุดนะฮะ ตั้งแต่ 30 20 10 1 แล้วก็ 1/4 1/15 1/60 แล้วก็ 1/250 1/500 1/1000 แล้วก็มากกว่านี้ก็ แล้วแต่ที่จะใช้นะครับ ครับ speed shutter นั้นก็จะมีแบบไล่เลเวลมันว่าจะให้ stop รูปยังไงบ้างนะครับ ก็มาดู อีกว่า speed shutter นั้นก็จะมี ให้เรายังไงบ้างนะครับ speed shutter เราต้องคำนวณว่าเราจะต้องถ่ายอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวจะมาให้ ผู้ชมดูว่า เป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ มาดูนะครับ speed ชัตเตอร์เร็วนะฮะก็มี speed ชัตเตอร์เร็วกับ speed ชัตเตอร์ช้านะครับ speed ชัตเตอร์เร็วนะครับก็คือการจับภาพนิ่งนะครับ ควรจับ กลางแจ้งนะครับแสง เข้ากล้องน้อยนะครับจับ ภาพกีฬา แล้วก็จับภาพเด็กวิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็มาดู speed ชัตเตอร์ช้านะครับคือการนำ แสงจากกล้อง อย่างน้อยนะฮะแสงน้อยแต่ต้องควรระวังเบลอนะครับ เช่นการถ่ายพลุนะฮะการถ่ายพลุถ่ายในเวลากลางคืนฮะเราต้องดูด้วยนะครับว่า speed ชัตเตอร์เราเนี่ยคำนวณเท่าไหร่นะครับ นะครับ เราต้องคำนวณถึงว่าเราต้องใช้ยังไงบ้างนะครับ speed ชัตเตอร์นั้นแต่เราต้องสัมพันธ์กับ F นะครับ ต้องสัมพันธ์กับ F ถ้า F น้อยนะครับแสงก็จะมากนะครับ F มากแสงมันจะน้อยครับเราต้องคำนวณดู ว่า speed ชัตเตอร์เราก็เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูผลงานผมนะครับที่ใช้ speed ชัตเตอร์ครับมีหลายผลงานนะฮะที่ผมไปถ่ายมาครับคือผมชอบกีฬานะครับชอบกีฬาชอบถ่ายรูปกีฬาคือมันท้าทายไปอีกแบบนึงว่าการ นักถ่ายภาพเนี่ยเราต้อง ดู การถ่ายกีฬาเนี่ยมันถ่ายเป็นยังไงบ้าง คือในส่วนตัวผมชอบมากเลยครับ มาดูนะครับกีฬาแรกนะครับที่ผมไปถ่ายมานะครับ มาดูกีฬาที่ผมไปถ่ายมานะครับ speed ชัตเตอร์นะครับ speed ชัตเตอร์ที่แบบผมใช้นะฮะ คือเราต้องดูว่า speed ชัตเตอร์เนี่ยเราใช้ยังไงบ้างนะครับ เช่น กีฬา มอเตอร์ครอสนะฮะมอเตอร์ครอสเราก็ดู แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะให้ผู้ชมดูนะครับ แต่เราต้องคำนวณ ถึงนะครับว่า speed ชัตเตอร์ที่เราแบบใช้เนี่ยเรายังไงบ้างนะครับเราต้องคำนวณดู โอเคนะครับ นี่ครับ speed shutter ครับของการใช้ของไอ้มอเตอร์คอร์สนะฮะที่ผมใช้ก็ดูล้อเลยครับยังล้อยังหมุนนะแต่แบบภาพยังองค์ให้ประกอบภาพยังโอเคมากขึ้นนะครับเห็นว่าล้อมันหมุนนะครับ เรามาดูอีกรายการหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ผมจะดูจะเอาภาพมาให้ผมให้ผู้ชมดูอีกทีนึงนะฮะ การใช้ speed shutter ของผมนะฮะ เดี๋ยวอัพโหลดดีกว่า กีฬา เอากีฬาดีกว่าเนาะ กีฬาแบดมินตันกีฬา ที่ใช้อยู่นะครับ กีฬาเทนนิส นะครับมาดู กีฬาเทนนิสที่ผมใช้อยู่ครับที่ผมถ่ายมาพบกีฬาเทนนิสคือ เราต้องคำนวณถึงจังหวะที่เรา ถ่ายด้วยว่า ลูกเทนนิสไปกระทบ กับไม้เทนนิสเป็นยังไงบ้างนะครับเราต้องคำนวณดูนะครับ ต่อไปดูอีกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าที่ผมใช้อยู่นะครับ กีฬาผ่านไปนะครับมาดู การถ่ายธรรมชาตินะครับคือทุกคนนะที่เราต้องไป เที่ยวเฉพาะน้ำตก นะครับ ไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวธรรมชาติเราจะถ่ายรูปเป็นน้ำตกเป็นไงให้มันดูเป็นเส้น สวยงามนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ที่ผมได้ถ่ายมานะครับ นั่นแหละเห็นไหม <coughs> เป็นเส้นเลยครับเห็นไหม เป็นเส้น เป็นเส้นสวยงามมากๆเลยครับ การใช้ speed shutter เราต้องคำนวณ F นะครับ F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  น้อยแสงมาก F มากแสงน้อยเราต้องคำนวณดูว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู อีกภาพหนึ่งนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ กีฬา มาเจอพลุนะฮะ ถ่ายพลุยังไงทำให้สวยนะครับ ถ่ายพลุยังไงก็จะทำให้มันดูสวยงามที่เราต้องการนะครับ มาดูเป็นเส้นก๋วยจั๊บเลยไหม <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ ปึ๊บ นี่ครับการถ่ายพลุของผม การใช้ speed shutter นะครับแล้วก็บวกค่า F ด้วยนะครับเราต้องคำนวณถึงค่า F ต้องปรับ ไปใช้ครับต้องถ่ายรูปให้อย่าไปเครียดอย่าไปอะไรมากมายคือทำถ่ายรูปให้แบบ สนุกสนาน นะครับ เราต้องถ่ายรูปสนุกสนานแล้วอย่าแบบไปทุกข์ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับก็วันนี้คุยเรื่องไอ้ speed shutter ครับเราต้องไปปรับใช้นะครับด้าน กีฬานะครับ ถ่ายบุคคลถ่ายยังไงบ้าง มันคำนวณได้นะครับค่า F นะครับค่า F กับค่า speed shutter เราต้องคำนวณดูนะครับ F มาก แสงน้อย F น้อยแสงมากแล้วก็ speed shutter นะครับ1ทับ ตั้งแต่1/250ขึ้นไปคือมันจะ stop เลยฮะ ถ้า1/100กว่า ลงมาปุ๊บมันจะ ภาพมันจะ อีกแบบหนึ่งครับวันนี้ครับรายการก็สนับสนุนโดยนะครับ กรุ๊ปมัลติมีเดียครับบริการถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอระบบ HD และระบบ SD นะครับมุมสูงถ่ายทอดสดดูแลเพจและสื่อมัลติมีเดียทุกๆสื่อครับ ถ้าสนใจนะครับก็ เรียกใช้ได้นะครับ 085-401-159 ครับ สวัสดีครับ